สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายนะครับ เอฟ ซี นะครับ คือเก่านะครับ คือเมื่อวันก่อนนะครับ ผมได้ขี่รถ ขี่รถไปส่งดินปลูกนะครับ ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ก็สังเกตนะครับ สังเกตเห็นพี่น้องนะครับ อาคารพาณิชย์นะครับ พูดถึงเนาะนะครับ อาคารพาณิชย์นี่นะครับ สมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะครับ หรือ ยี่สิบ ปีขึ้นหลังเนี่ยพี่น้องนะครับ คือใครที่มีอาคารพาณิชย์เนาะนะครับ ผมนะมองภาพนะครับว่าโอ้ยดีเนาะนะครับ มีบ้านนะครับ ข้างล่างนี่ก็ขายของนะครับทำธุรกิจได้ด้วยนะครับ แถมที่สำคัญพี่น้องนะครับ อยู่ในตลาดนะครับ อยู่ในตลาดคนมาซื้อของนะครับกับเขาล้านนะครับ ไม่ง่ายก็คือหากินได้ตลอดนะครับ หากินได้ตลอดจนฮอดลูกหลานนะครับ สมัยก่อนนะผมคิดอย่างนั้นนะครับ คิดว่าใครที่มีทำเลนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ขายของนะพี่น้องโอ้ยบ่มีวันจนนะครับนะแต่ทุกวันนี้มันไม่เหมือนที่ผมคิดเลยนะครับ ภาพคิดตอนนั้นโอ้ลงรถโดยสารพี่น้องนะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ ลงรถโดยสารย่างเข้าไปในตลาดแม่นบ่นำข้างตลาดเป็นอาคารพาณิชย์คนหลายนะครับซื้อสิ่งซื้อของขายดีนะครับ รู้สึกว่ามันทันสมัยครับสมัยนั้นนะครับ ก็อิจฉาเลยพี่น้องนะครับ เพื่อนที่มีบ้านอยู่ในตลาดนะครับ แล้วก็มีอาคารพาณิชย์ค้าขายอย่างนี้นะครับ ก็รู้สึกอิจฉาเขาบ้านเฮาเลี้ยงแต่งัวแต่ควายเห็นว่าเฮ็ดแต่ไร่แต่นานะครับ ก็อิจฉานะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ผมได้เข้าไปในจุดจุดเดิมพี่น้อง ไปเห็นอาคารพาณิชย์นะครับ เห็นตลาดนะครับ มันเก่ามันทรุดโทรมนะครับ คนเดินตลาดก็ไม่มีพี่น้อง คนเดินตลาดสดแล้วก็บ่มีนะครับ ร้านค้าที่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ เมื่อก่อนนี่นะครับ ก็สภาพรกร้างนะครับ เหลือแต่พวกแผงอ่าเก่าๆนะครับ ชั้นวางของเก่าๆนะครับ บางร้านที่มีซีดีที่มีร้านอ่าร้านขายหนังสือนะครับ มีแต่ฝุ่นจับพี่น้องนะครับพ่อค้าที่เราเคยไปซื้อสมัยก่อนหนุ่มๆซุมื้อก็เห็นแต่ความชรานะครับ ความชราเมื่อก่อนเห็นแกหนุ่มๆเนาะขายของดีจั่งซี้ซุมื้อนี้ไปแล้วนะครับร้านก็เก่าคนก็เฒ่าลงนำนะครับ รู้สึกว่าอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเราก็คิดว่ามันสิดีแม่นบ่ล่ะนะครับ คิดว่าอ่าทำเลแบบนี้นะครับ หากินนี่น่ะคงสิสืบทอดรุ่นต่อรุ่นนะครับ แต่สมัยนี้นี่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามานะครับ โลกออนไลน์เข้ามา สิ่งของพวกนั้นทุกวันนี้เป็นไงพี่น้องรกร้างว่างเปล่านะครับ คนไปย่างตลาดก็บ่มีนะครับ คนไปเดินตลาดนี่โอ้ยทุกวันนี้นับคนได้ เพราะทุกวันนี้นะครับ ตลาดนะครับ มันอยู่ในแพลตฟอร์มมือถืออยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้วนะครับ ร้านค้าพวกจั่งซั้นนะครับ ที่เขายังไม่ปรับตัวนี่นะครับ ที่บ่ปรับตัวนี่นะครับ อ่า ก็อยู่บ่รอดพี่น้องนะครับ แล้วก็ตึกที่ราคาสูงๆทุกวันนี้พี่น้องเป็นได ประกาศเช่าประกาศขายนะครับ ก็ไม่มีคนซื้อนะครับ มันมีแต่ราคาจะลดลงนะครับ เมื่อก่อนผมเหมือนกันพี่น้อง สิบ ปีก่อนที่ผมมาอยู่บ้านนะครับ ผมไปเช่าไอ้ผมไปเซ้งร้านขายของนะในตลาดแต่ที่อยู่สารคามนะก็ย้อนความคิดว่านะครับ ที่ขายของได้นะครับ แล้วเราไปเซ้งนี่ทำเลก็น่าสิขึ้นไปเรื่อยนะครับอ่าแล้วเราคิดว่าแต่ค่าเซ้งมันสิขึ้นไปเรื่อยคิดว่าแต่สิขายดีนะครับ ผมก็ไปอยู่นั่น เมื่อก่อนนี่ย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีคืนหลังนี่ ผมมันไปอยู่หั้นน่ะนะครับ อยู่ได้ สี่ห้า ปีพี่น้องมีแต่หนี้แต่สินนะครับ มันขายของไม่ได้นะครับ โลกมันเริ่มเปลี่ยนตอนตอนนั้นแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังว่าผมโชคดีพี่น้องว่าอ่าตัดสินใจทิ้งมาเลยพี่น้อง ทิ้งออกมาเลย เพราะว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปพี่น้อง ผมคงไม่มีโอกาสและไม่มีความหวังนะครับ เหมือนกันพี่น้องตึกเนี่ยนะครับ ตึกที่ว่าเราคิดว่ามันเป็นของเราแล้วนะครับ อ่า เมื่อก่อนนี่ก็จะขายก็ได้ราคานะครับ เมื่อก่อนใครจะขายอะไรนี่ จะขายตรงขายตึกนี่ ประกาศขายบ่ได้พอสองมื้อสามมื้อพี่น้อง คนซื้อเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ประกาศไปเถอะพี่น้องนะครับ คนบ่ซื้อนะครับ คือหนึ่งนะครับ เขาไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับ สองนะครับ ซื้อไปแล้วค่าเสื่อมสภาพมันมีนะครับ สามนะครับ เมื่อซื้อไปแล้วนะครับ ภาษีนะครับ ภาษีก็กินนะพี่น้อง ภาษีนี่มันบ่ได้คงตัวอยู่คือเก่าเดะ สิบอกไว้ก่อนนะครับ อัตราภาษีนี่นะครับ มันมี อ่า ต้องจ่ายตามราคาประเมินด้วยนะครับ ค่าประเมินนี่สูงริบลิ่วเลยพี่น้อง นะครับ แต่ค่า แต่ค่าประเมินสูง แต่ว่าคนซื้อบ่มีมันก็จบแม่นบ่ล่ะ นี่แหละนะครับ ผมก็เลยบอกว่ามาคิดดูว่าทุกวันนี้นะครับ สิ่งอะไรที่มันแน่นอนนี่มันคือความไม่แน่นอนคือจั่งเพิ่นว่านี่แหละนะครับ ก็คิดว่ามันมีหลักทรัพย์มีหยังแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อ อ่า ต่อไปนะครับ วันเวลานี่มันเปลี่ยนไปนะครับ เราก็บ่รู้อิหยังมันสิเปลี่ยนไปนำนะครับ แล้วก็ให้เราถือครองอยู่ซุมื้อนี้ เมื่อก่อนอาจจะมี อ่า ค่า แต่สมัยหน้าค่ามันอาจจะลดลงก็ได้นะครับ มัน มันบอกบ่ถูกพี่น้องว่าความแน่ ความ ความโลกข้างหน้าเนี่ย อ่า อนาคตข้างหน้านี่ มันจะทำให้อะไรมันลดค่าลงไปบ้าง อะไรมันจะเพิ่มค่าไป ไป ไปก็มีนะครับ เนาะ ก็เลยมามองกลับไปพี่น้องนะ สิ่งที่ ความมั่นคงที่สุดในชีวิตนี่ผมว่านะครับ ก็คือการสร้าง อ่า แหล่งอาหารนี่แหละ สร้าง ความมั่นคงในการสร้างแหล่งอาหาร บ้านที่อยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องหรูหราอะไรมากมายพี่น้อง พอได้ซุกหัวนอนนะครับ ชีวิตคนเรานี่มัน มันไม่แน่นะครับ มันบ่แน่นอนนะครับ เนาะ นะครับ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ แต่ว่า เราขอให้อยู่ มีอยู่มีกินนี่ก็พอแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะไปขายของในตลาด แต่ทุกวันนี้นะไปขายนี่ ยากพี่น้อง ยากมากๆนะครับ ในตลาดนี่แทบเป็นเมืองร้างนะครับ เอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ